อ้าวต่อไปค่ะมินนี่ค่ะคำว่าอะไรคะ
เรียนรอเอียนอเรียนค่ะ
อ่าเรียนรอเอียนอเรียนได้เลยค่ะเรียนคำที่ผสมสระเอียจะเอาคำว่าอะไรดีคะที่มีความหมายลูก
สอเอียเสียค่ะ
อ่าเอาคำว่าเสียมานะคะเอา
เนียค่ะ
เนี่ย เนี่ยหนูจะแต่งว่ายังไงลูกเนี่ย
แมวนัวเนียฉันค่ะ
จะต้องแต่งประโยคนะลูกนะแต่งประโยคนะคะเอาคำนี้ให้มาอยู่ในประโยคนี้ด้วยนะคะอ่าเหมือนที่เพื่อนยกตัวอย่างไปนะลูกนะใครที่เขียนคำไหนไม่ได้ถามได้เลยลูกนะคะจากนั้นค่ะตรงพื้นที่ว่างตรงนี้ให้หนูวาดรูปนะคะเลือกมาหนึ่งข้อเลือกมาหนึ่งประโยคที่หนูแต่งอะเอามาวาดรูป
คุณครูคะ ถักเขียนยังไงคะ
ค่ะ อะไรนะคะ
ถักเปียเขียนยังไงคะ
ถักเปียถออะกอถักลูกถอถุงไม่หันอากาศกอไก่ค่ะถออะกอถักถอถุงไม่หันอากาศกอไก่ ถัก ผิวเมือง
ครับ
ค่ะคำแรกคำว่าเสียหนูแต่งว่าอะไรคะ
ของเรียนชั้นเสียครับ
ของเล่นชั้นเสียได้ค่ะต่อไปคำว่าเรียนค่ะ
ฉันเรียนหนังสือครับ
ฉันเรียนหนังสือได้ค่ะต่อไปค่ะคำว่านัวเนีย
เสือโนเนียไปโบกครับ
เสือนัวเนียใบโบกเสือมันจะกินใบโบกหรือเปล่า <laughs> มันเลยไปนัวเนียใบโบกเนี่ย เออนัวเนียไปนัวเนียมามันก็จะกัดกินช้างไปแล้ว
ค่ะหนูระบายสีเสร็จแล้วค่ะ
เพื่อนหน่อย เยี่ยมเลยค่ะอ้าวดูของเพื่อนลูกนี่ตัวอย่างของเพื่อนนะคะนี่ฉันเสียใจฉันเรียนหนังสือแมวนัวเนียฉัน ฉันถักเปียฉันเลียมือแน่วาดรูปมาสวยงามเลยอันนี้เลือกประโยคไหนมาวาดรูปคะพิกเลต
ฉันเรียนหนังสือค่ะ
นะว้าววาดรูประบายสีสวยงามเลยนะคะอ่านี่เห็นไหมของฉันเสียฉันเรียนหนังสือเรียนรอเอียนอเรียนลูกนอนหนูลูกอ่าแก้นิดนึงนะคะอะไรเนี่ยอันแรก รถฉันเสีย ฉันไปโรงเรียนแมวฉันนัวเนีย เออถือนิ่งๆนิดนึงลูกตาลาย <laughs> ครูตาลายไม่เป็นไรลูกอ้ายเยี่ยมเลยค่ะรถพ่อเสีย โอ้ผิวเมืองก็ลายมือเรียบร้อยดีนะคะ ของเล่นฉันเสียฉันเรียนหนังสือเสือเสือนัวเนียใบโบกแม่ถักเปียเสือเลียหน้าฉันโอเคเยี่ยมเลย อ้าวมิดออกได้เลยค่ะ <laughs> ยิ้มยิ้มยิ้มเสือเสือเลียหน้ายิ้มระวังเสือจะงับหน้าเอานะลูก <laughs>